สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะฮะก็อยู่กับเกม Attack on Titan นะครับผมนะเป็นแฟนเกมในมือถือนะครับผมนะฮะซึ่งผมเห็นหลายๆคนแบบเขาเรียกว่าผู้เล่นใหม่ๆหน้าใหม่ๆนะครับผมนะฮะก็เข้ามาเล่นเกมนี้ค่อนข้างที่เยอะพอสมควรเลยนะครับผมนะฮะซึ่งวันนี้ผมจะทำการมาบอกนะฮะเกมนี้มันมีโค้ดด้วยนะครับผมนะมันมีโค้ดนะฮะผมจะมาแจกโค้ดนั่นเองนะจริงๆมันก็ไม่ได้อะไรมากหรอกผมก็เคยรีวิวไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับผมนะสำหรับโค้ดนี้นะฮะซึ่งผมก็จะมาบอกใหม่อีกรอบก็แล้วกันนะสำหรับมือใหม่นะหรือว่าผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับผมนะฮะ โอเคซึ่งผมอยู่ในเวอร์ชัน02.7 นะเอาจริงเวอร์ชันล่าสุดก็น่าจะได้แหละนะครับผมในเวอร์ชัน03นะครับผมก็น่าจะได้นะอันนี้คือผม ย้อนรอยนิดหนึ่งนะครับผมนะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมนะ ก็เราต้องมีเขาเรียกว่าเราต้องมีตัวอาร์มินด้วยนะครับผมนะในการแบบใช้โค้ดนะฮะโค้ดนี้นะครับผมนะอันนี้โค้ดนี้ก็เป็นโค้ด Minecraft นะเดี๋ยวลองดูนะว่าเป็น Minecraft ยังไงนะครับผมนะ โอเคนะหลังจากเข้ามาแล้วนะฮะก็มาเดินมาดูตรงนี้ก่อนนี่ครับผม โอเคโค้ดแรกนะครับผมนะที่ผมจะมาบอกนั่นก็คือโค้ดครับนั่นเองนะให้ใส่โค้ดตรงนี้นะครับผมนะฮะซึ่งเวอร์ชัน03 ก็น่าจะมีตรงนี้นะครับมีแหละนะครับผมนะโอเคให้เขียนไปว่า CUBE นะครับผมเขียนเข้าไปนะแล้วก็ apply ไปเลยนะครับผมนะนี่ครับผมซึ่ง กดเสร็จแล้วนะครับผมนะอาร์มินเราจะเปลี่ยนร่างกายเป็น Minecraft เลยนะครับผมเห็นปะ <laughs> นี่ก็เป็นโค้ดนะครับผมนะเป็นอาร์มินแบบ Minecraft นะครับผมนะก็ถือว่าเอามาเล่นกันได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมนะถ้าอยากแบบอะไรอย่างนี้แปลกใหม่นะ ซึ่งเกมนี้ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรแบบแปลกใหม่แล้วคือแบบคอนเทนต์หมดแล้วนะครับผมนะก็ถือว่ามาแจก อันนี้ก็แล้วกัน โค้ดนะครับผมวันนี้มันมี3โค้ดนะครับผมนะฮะแป๊บนึงผมขออนุญาตเอาเสื้อคลุมออกไอ้เหี้ยออกไงวะผมจะ เปลี่ยนอันนี้ โอเคก่อนไอ้เหี้ยแม่งถอดเสื้อคลุมไงถอดไม่ได้ชิบหายละ ช่างมันก็แล้วกันนะเอ๋ว่าโอ้ก็จะเป็นประมาณนี้เป็น Minecraft นะครับผมนะโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูโค้ดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเอ้ยเดี๋ยวผมลองฆ่าไททันก่อนไหม อยากรู้ว่า Minecraft ฆ่าไททัน มานี่ดิเอ้ยผมลืมเปิดเสียงเกมมัน นี่แหละ มันมีการตัดคลิปเลยทั้งนั้นเปิดเสียงก็เปิดในคลิปเลยเร็ว ช่องผมเร็วมากผมบอกเลยเร็วเรียลลิตี้นะครับผมนะไม่ใช่เร็วนะ โอเคลองฟันอ๋อก็จะหมุนแบบปกติเลยนะครับผมนะนี่ครับผมประมาณนี้ โอเค คือผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นะก็ฆ่าแบบไททันปกตินะครับผมนะเขาเรียกฆ่าไททันแบบเท่าเดิมนะ2,600 กว่าตัวนะใครแบบฆ่านำผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะ อยากจะรู้ว่ายังมีใครแบบยังเล่นอยู่หรือเปล่าแบบยังฆ่าแบบพยายามจะทำนำผมให้ได้ จริงๆโอ๊ยอ๋อ โอเคโอเคไปดูจะบ่นมากเลยเดี๋ยวคนดูเบื่อนะครับผมนะโอเคไปดูโค้ดต่อไปนะครับผมต้องรีห้องฮะมันเอาโค้ดออกไม่ได้เนาะโค้ดต่อไปนะครับผมนะเป็นโค้ดแบบแจนนะครับผมหัวมานะผมจะใส่เป็นเอเลนก็แล้วกันนะ โอเค เข้ามาแล้วนะครับผมนะก็เหมือนเดิมนะกดรูปนี่ครับผมตรงนี้แล้วก็เขียนไปชื่อแจนเลย JEAN นะครับผมนะแล้วก็ apply ไปนะครับผมนะนี่ครับผม <laughs> เขาใส่มาแบบล้อเลียนแจนนะครับผมนะแจนแบบหน้าม้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหน้ามันยาวเหมือนม้านะเขาก็เลยแบบใส่มาเพื่อแบบ ล้อเลียนนะครับผมนะเห็นปะ <laughs> ไอ้เหี้ยตลกดีวะ เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้มันก็ช่างคิดนะใครมันทำวะเนี่ยก็ผู้พัฒนาไงไอ้สัตว์เนี่ยอะไรของกูเนี่ย โอ้นะครับผมนะโค้ด สำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะ เราฆ่าไททันดู โอ้เรียบร้อย ค่าก็ตามปกตินะครับใครมันจะใส่เล่นวะถามจริงเลยไอ้เหี้ย โอ้ย ตึกเรียบร้อย เอ้ยเดี๋ยวผมลองใส่เฮ้ยลองเอเลนใส่หัวม้าแล้วลองแปลงร่างนี่เป็นไงวะ มันจะเป็นเอเลนหัวม้าหรือเปล่าวะ <laughs> ลองดูลองดู โอ้ยโอ้ย โอ้ เครื่องมันแรงจริงๆเฮ้ยได้ก็ได้แล้วก็ได้แล้ว ไอเวอร์ชันนี้นะครับผมนะถ้าผมจำไม่ผิดมันไม่จำเป็นต้องแบบลอยอยู่กลางอากาศเพราะเวอร์ชันล่าสุดมันต้องลอยอยู่กลางอากาศนะเพื่อแปลงร่างไม่งั้นจะหลุด map นะครับผมนะ เวอร์ชันผมรู้สึกว่าเวอร์ชันนี้แม่งทำน่าจะดีกว่านะถ้าจะเล่นนะครับผมมาเล่น2จุดอันนี้ดีกว่าผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันนี้จะมีบอสหรือเปล่านะ ใครรู้คอมเมนต์มาได้นะครับถ้ามันมีบอสนะครับผมนะจริงๆก็ไม่ต้องไปเล่นเวอร์ชันล่าสุดก็ได้นะแต่ถ้า มันอัปเดตมาก็น่าจะมีบอสดิเวอร์ชันนี้น่าจะยังไม่มีบอสนะผมว่าโอเคลองแปลงร่างดู โอ้โหเหมือนเดิมครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปดูโค้ดต่อไปกันดีกว่านะครับผม โค้ดต่อไปเอาเป็นมิคาสะดีกว่าน่ารักดีนะ โค้ดต่อไปนะครับผมนะนั่นก็คือ นาเทลนะครับผมนะอ่านผิดก็ต้อง <coughs> อ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับผมนะ เสลดติดคอสัตว์เลยโอ้ช่องกูนี่เลียวจัดเลยไม่ตัดคลิปแรงนั่นโอเคนะครับผมนะ นาเทลนะครับอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับผมนี่ฮะ กด apply ไป ปั๊บนะครับผมนะน่ารักเป็นไงมีหมวกด้วยนะครับผมนะมีหมวก คริสต์มาสนะครับผมนะเท่น่ารักนะครับผมนะดูดิโห สวยงามนะครับผมนะแต่มัน ผมชอบหงุดหงิดมากเลยในเกมนี้คือมันหันดูหน้าตัวเองไม่ได้ <laughs> ต้องกดเดินอย่างนี้เอาอะ โอ้โห โอเคฮะเราไปแจกของขวัญใบมีดกันดีกว่านะโค้ดก็มีแค่3โค้ดเท่านี้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนว่าขอพิสูจน์เลยก็แล้วกันนะว่า เวอร์ชันนี้มันมีบอสหรือเปล่า โอเค เอ้ามันยังไม่มีบอสนะครับผมนะโหถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ wave 12มันก็จะเจอบอสแอนนี่แล้วนะครับผมนะแต่นี้ไม่มีฮะ อ๋อน่าจะยังไม่มีบอสนะเวอร์ชันล่าสุดเขาน่าจะอัปเดตบอสมานะครับผมนะ โอ้โหน่าเสียดายครับผมนะถ้ามันมีบอสนี่ก็ไม่จำเป็นต้องแบบไปเล่นเลยเนี่ยเวอร์ชันล่าสุดเนี่ย โอ้สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมนะเวอร์ชันล่าสุดมันมีบอสนะครับผมนะเป็นบอสแอนนี่นะครับผมไททันหญิงกับ ไททันเกาะนะครับผมไททัน60 เมตรยังไม่มีนะฮะหรือมีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะอยู่ด่านแบบหลังๆเลยนะครับผมนะด่าน100ผมเคยไปถึงแล้วแต่มันก็ ยังไงด่าน100มันยังไม่เจอฮะอาจจะด่าน 1,000 ด่าน500อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับผมนะไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยอย่าเพ้อนะครับผมถ้ามัน100ไม่มีก็ไม่รู้ว่าไงแล้วนะครับผมนะ มันก็คงจะไม่มีเขาน่าจะยังไม่ได้อัปเดตมานะฮะสำหรับไอ้ตัวนั้น ผมเคยไปด่าน100แล้วเอ้ยไม่พูดถึงด่าน100ที่ผมเคยทำคลิปไปนะฮะ ผมเคยสัญญาไว้อยู่นะครับผมนะถ้าคลิปนั้นผมถึงแสนนะครับผมจะไปด่าน500ถึงยังว่าตอนนี้ยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวไปดูกัน คงยังไม่ถึงมั้งไอ้เหี้ยเอ้ยผมอยากให้ถึงเลยจริงๆนะ ไอ้ถึงทีนี่โอ้วันหนึ่งไม่ได้ทำอะไรเลยนะไอ้เหี้ยด่าน500เนี่ย เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะผมไปดูก่อนว่า <laughs> ถึงเท่าไหร่ละเนี่ยคือมันไม่มีอะไรทำแล้วนอกจากฆ่าแล้วก็ถือว่ามานั่งคุยกันนะ มานั่ง นึกถึงคลิปเก่าๆครับผมแล้วก็นึกมาได้ว่า กูเคยสัญญาอะไรไว้นี่หว่า เราดูก่อนว่าถึงสัญญายังเดี๋ยวต้องดู โอเคเดี๋ยวไปดูกัน ต้องฆ่าเลยถ้ารอบๆกันเดี๋ยวตาย โอ้ยแก๊สหมดอีก โอ้ย โอ้ย แก๊สหมด บางอาจทำเป็นกษากู แอบก่อนไปแอบก่อน นี่ฮะคลิปนี้โอ้โหไอ้94,000ไอ้เหี้ยอีก 6,000 โอ้โห คือผมไม่ได้พูดในคลิปนี้หรอกนะครับผมนะผมแบบสัญญากับตัวเองไว้นะครับผมนะถ้าแบบคลิปนี้แบบถึงแสนอะไรอย่างงี้ผมจะแบบไปด่าน500ชิบหายแล้ว ไอ้อีกนิดเดียว โอ้โหกูว่าทุกคนแม่งใครมาดูคลิปนี้แม่งย้อนกลับมาดูคลิปแล้วผมไม่ให้ลิงก์นะผมขี้เกียจนะไปด่าน500โอ้โหเฮ้ยเอ้า ตายเหรอ โอ้โห ไอ้เหี้ยอีก 6,000 ไอ้เหี้ยมันมาไกลวะ คือผมสัญญากับตัวเองไว้นะครับผมนะคือแบบว่าถ้าถึงเนี่ย เขาเรียกอารมณ์เหมือนบนไว้อะ <laughs> นะครับผมนะถ้าถึงนี่คือผมจะไปด่าน500เลยนะครับผมนะ ไอ้เหี้ยแต่มันใกล้ถึงละโอเค แต่มันก็ยังไม่ถึงยังไม่ทำเว้ย ก็คงอีก 6,000 อีกนิดเดียว โอ้โหโอเคนะครับผมนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนกันแล้วกันนะฮะก็ถือว่ามาแบบ แจกโค้ดนะครับผมนะนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะ มีแค่3โค้ดนะครับผมนะใครรู้โค้ดมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะแต่ก็น่าจะมีแค่นี้แหละนะครับผมนะซึ่งเมื่อปีที่แล้วผมก็รีวิวแค่นี้แหละนะครับผมนะ โอเคก็บายครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับผมบาย